สวัสดีครับผม อยู่กับช่องสวัสดีครับฟู่นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นบูเฮเว่นนะครับ เราจะแต่งตัวเป็นหมานะครับ เพื่อไป ให้เขารับเลี้ยงแล้วเราก็จะผลบ้านเขานะครับ โอเค อย่างแรกครับ พูดเสียไว้แล้ว นี่ก็คือ จะเป็นตัวละครใหม่ของผม แต่ว่า ผมยังไม่ มันต้องตอนกลางคืนก่อน ผมจะไปเลี้ยงคนมา อย่างแรกครับ ไปที่เขตชุมชนนะครับ อย่าลืมนะครับกดซับกด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เวลาผมลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้เห็น การแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามแต่แต่แอบมองเธออยู่เลยจ้าก็กดด้วยนะครับ ผมก็เจอคน พิมพ์แต่จุดๆนะครับ เขาพิมพ์มาเป็นแน่ๆโอเคครับ ก็คือ ผมจะไปสร้างบ้านตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปขีดป้ายหมานะ ผมจะไปเขียนป้ายใหม่นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ เป็นไงครับ เดี๋ยวคนจะอ่านไม่ออกครับ ผมจะไป เลือกบ้านของ ผมนะครับ บ้าน บ้านอะไรบ้าน ผมจะไป รอตอนกลางคืนครับ รอตอนกลางคืนครับ ไป รอกัน ผมผมลืมบอกครับ ถ้าภารกิจของผมเสร็จนะครับ ก็คือการให้คนเลี้ยงแล้วปล้นบ้านคนนั้น นะครับโดยที่เขาไม่แบนผมนะครับ ผมจะจบคลิปเลยนะครับ หนึ่งนาทีผ่านมา ผมก็รอมาสามนาทีแล้วครับ มันยังไม่หมดเลย ผมไม่รอแล้ว ผมทำตอนนี้เลยกัน โอเคแปลงร่างเป็นกลายเป็นหมา พอแปลงร่างกลายเป็นหมาเสร็จแล้วเอาป้ายมา บอกเอาป้าย เออป้าย เฮ้ยรถดับเพลิงมาจากไหนวะ เสร็จละเสร็จละเสร็จแล้วกูบอกว่าเสร็จแล้วไงเออ โอเคแล้วก็ไปทำท่าร้องไห้ใส่คนนึงไม่มีใครมีบ้านแถวๆนี้ โอเคพอเจอป้าเสร็จแล้วใช้ท่าย่อ ทำหน้าสงสารไปนะครับ เจ้าของบ้านอยู่ไหนวะ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน เอ้ยเดี๋ยว เขาไม่สนใจผมอ่ะ โอ้ เด็กกูตามหน้ากลายเป็นผียังไปเซ็ตยอม โอ้ เขาไม่สนใจผมแล้ว โอ้ ผมจะจบคลิปแล้วนะครับสามสองหนึ่งเฮ้ยตอนเล่น เมื่อไหร่จะมีคนเลี้ยงเราวะ เขาไม่สนใจผมเลย ผมวิ่งดีกว่า หมาวิ่งได้ครับเนี่ยหมาวิ่งได้ ผมจะไปขอ ดูบ้านเขานะครับ ดูดิว่าเขาจะแบนผมไหมนะครับถ้าแบนครั้งนี้ผม ผมอันนี้เลยนะครับผมจบคลิปตอนนี้เลยนะครับ จะแบนไหมครับ อ่าเขาอุ้มครับ โอ้โห